เป็นลูกทวดอ
อ๋อนี่เหรอวัวที่จะ ประกวด ตัวต่อไปวัวที่จะปั้นประกวดเป็นลูก SG ตองหนึ่งกับ ทูบดอ
ใช่
อยู่นอกทั้งคู่อยู่นอกทั้งคู่
พ่อเป็นลูกทวดอแม่เป็นลูกไอจีตองหนึ่ง
อ๋อพ่อเป็นทูบดอ ส่วนแม่เนี่ยเป็น SG ตองหนึ่งวัวที่ใครคลั่งไคล้หลายๆคนว่าสีมันเจ็บเนื้อมันได้โครงสร้างมันสวยนี่แหละ SG ตองหนึ่ง
แม่นำเข้า
แม่นำเข้าด้วย
แม่นำเข้า
ส่วนพ่อคือทูบดอ
พ่อเอาน้ำเชื้อโทดอมาผสม
เจ้าแห่ง โครงสร้างใหญ่ทูบดอนี่ดู น้ำเชื้อก็นานแล้วนะดาไอ้ทูบดอนี่มีไม่มีนานอยู่นะ
มีนานมาก
มีมาตั้งแต่ยุค นู้นน่ะยุคก่อนหน้านี้ นี่ให้ดูตัวนี้ โอ้แต่ว่าสีมันเจ็บจริงๆว่าหันคือขนฟูๆหนึ่งตอนอาบน้ำใหม่ๆ เป็นวัวเด็กบ่
ครับ
วัวเด็กบอมมันเป็นวัวเด็กเลยขนฟูขนดึงขนน้ำนมอยู่เลยนี่ เดี๋ยวจะปั้นประกวด
10 เดือน 10 เดือน10 เดือน
โอ้10 เดือนเนี่ยว่าอยู่ ตัวนี้จะฝึกประกวดเองไม่ส่งโรงเรียนฝึกประกวดแล้ว <laughs> ใช่ไหมดา
นะ
ฝึกประกวดเองใช่ไหมตอนนี้ไม่ส่งโรงเรียนใช่ไหม
ไม่ประกวดเอง
ประกวดฝึกเองเพราะว่าบอมก็ฝึกไปแล้วเสียค่าเทอมให้บอมดีกว่า
อ่า
ไม่ต้องไปเสียค่าเทอมให้ศูนย์ฝึก <laughs> ประมาณนี้อันนี้แซวเล่นๆแล้วแต่ความเหมาะสม ถ้าบอมฝึกได้ก็จะให้บอมไปประกวดดาเราส่งเองไม่ได้เหรอ เราส่งเองเลยติดต่อส่งเองเลยประกวดเองเลยอ่ะ
เราฝึกบอมแล้วเราให้บอมฝึกงัวต่ออีกที
ย้ำจูงก็ใหญ่มันแรงเนี่ย
นักอะไรนะ
แต่ว่าผมดูแล้วไม่น่าวิ่งตัวนี้
อ่า
อะไรดา
นักประกวดงัวเขาเรียกอะไรนะนัก
showmanship เหรอ
showmanship showmanship นะบอม
showmanship ก็ผ่านใบประกาศมาแล้วเป็นบ่
showmanship โดยบอม
อ๋อ showmanship ยังไม่ได้ใบประกาศ
showmanship เถื่อน
โอ้ showmanship เถื่อนแต่ว่า
ใช่
จัดวัวโคตรนิ่งอ่ะจับวัวเอาอยู่อ่ะหลายตัวน่ะดูดิ ตัวนี้ สีเจ็บ อ้าวแล้วทางนั้นบอมก็ไม่สามารถจูงลงสนามได้เดี๋ยวนั้น
ไม่ครับ
แต่ว่าฝึกให้ได้
ครับ
แต่ว่าขันบอมเป็นคนจูงนะดาเนาะเพราะว่าวัว มันชินกลิ่นนะดาเนาะ คนฝึกคนเดียวกันกับ คนจูงเนี่ยมัน วัวจะนิ่งแบบเนี้ย แต่ว่าก็นานๆก็จะเห็นหลุดทีแต่บางตัวมันเอาไม่อยู่ก็วิ่งทั่วสนามอ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ก็ได้เดี๋ยวปิ้นให้ในคอมก็มี ใบประกาศshowmanship ไม่ได้อันนั้นไม่สนับสนุนนะครับพี่น้องต้องไปฝึกก่อนนะดาเนาะ
เขาไม่ให้ใบประกาศ
ต้องทำให้ถูกต้องจะได้ใบประกาศก่อนบ่แมนว่าไปปิ้นในอินเทอร์เน็ตเด้
เขาไม่ให้เป็นของเขาแล้วเขาไม่ให้
อ๋อบอมไม่ได้เหรอ
ใช่
ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ไปเข้าฝึก
เขาบอกให้ไป showmanship ประจำนี่ไม่ได้เข้าฝึก
อ๋อ
เราฝึกกันเองอันนี้
เราฝึกกันเองนี่ดู
ฝึกกันเอง
ดูการ
เลยไม่มีใบประกาศ
ดูการลอยกรีดลงกรีดหลังทำเป็นทุกอย่างทำเป็นทุกอย่างแต่ไม่มีเพียงใบประกาศก็สร้างกับบ่เงินบ่งอเพราะว่า เฮ็ด ได้อยู่แต่ว่าวันไหนอยากจะลงสนามค่อยไปฝึกเข้าโรงเรียนเนาะดาเนาะค่อยส่งบอมไปกี่มื้อสิ
เอาละเอาละถ่ายนี่แหละกดให้ดีเนี่ยยืนอย่างนี้แหละ
นี่นี่ดูนี่
นี่ดูเอา
นี่ตัวต่อไปมันชื่อเล่นอะไรนี่ดา
ไอ้คอบล่าครับคอบบ้า
คอบราโอ้คอบรา แต่กระดูกมันยาวๆเนาะ ทูบาดอจริงกระดูกมันนะแต่สีกับเนื้อนี่ โอ้เอจีตองนึงอีก ดู
ดูถ่ายตูดหน่อยดูเนื้อตูดหน่อยเนื้อตูดออกดีอยู่
ไหนเนื้อตูดแล้วนะ
ดูเนื้อตูดสักหน่อย แกบอกว่าดู
เนื้อตูดมันเหมือนวัวแบงกัสเลยนี่
ตูดบ้าง
ดูตูดเหมือนเนื้อวัวแบงกัสอ่ะ โอ้ไข่สวยเลยตัวนี้ตัวนี้ไข่สวยนี่เพิ่งเห็นไข่สวย
ไข่ดำหมดเลย ไข่ดำเมี่ยมเลยไข่ดำทั้งพวงเลยสีดี
นี่แหละ
ตัวนี้แดงสวย
แล้วแดงเจ็บด้วยตัวนี้
ตัวนี้แดงสวย
ประกวดตัวต่อไป วัวปั้นประกวดอะไรนู้ดู ลึงล่ะดูลึงล่ะ ลึงก็สวย ยังเด็กอยู่ ถ้ามาขยับก็จะสวย ปึ๊บ น่ะดูมันโอ้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ก็เนื้อไม่แพ้ พวกไอ้แดงเดือดเหมือนกันนั่นแหละฮะนี่เนาะ
เยอะเนี่ยไม่ต้องกลัวตัวนี้ละปึ๊กต่อไป
โอ้แต่หาง แต่หางมันเนี่ยผมชอบหางวัวยุคนี้หางสวยจริงวัวยุคนี้ดูดิ หางนี่มีประโยชน์นะไม่ทับหางสั้นนี่จบเลยนะวัวไม่มีที่ปัด แมลงไม่มีที่ไล่แมลงไม่มีที่ ปัดลำคาญเช็ดเลยนะ
ตัวนี้หลังสวยท้ายสวยตัวยาว
ตัวนี้เหรอ
หลังสวยท้ายสวย
อ๋อ นี่ผู้
เจ๊เลยตัวยาว
ประธานบริษัทบอกว่าหลังสวยท้ายสวยเป๊ะเลย
แล้วตัวยาวด้วย
นี่ดูนี่
ยาวกีดหลังหน่อยบอก กีดหลังนี่หน่อย
กี่หลังโชว์นี่
ลงหน่อยกีดหลังก็สวยแล้ว
เห็นไหมนี่ โชว์แมนชิพเถื่อนนะครับนี่แต่ว่ากี่หลังใดเด้อครับผมนะ
โชว์เป็นชิป
<laughs> นี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่ว้าว แต่หางสวยยุคนี้ดิ ยุคนี้เนี่ยบัวหางสวยเก็บทุกรายละเอียดจริงนะ คนไทยยุคนี้ ยอมรับเลยไหนดูไหล่ที่ดูไหล่หน้าดิ ดูเสือร้องไห้ดิ นี่เห็นไหมนี่ หนาปึ๊ก แรงเริ่มเกี้ย หนอกก็จะใหญ่ได้ใช่ไหมนี่ใหญ่มากเท่า แต่คงไม่เท่าลีโอเนาะ
ไม่เท่าไม่เท่า
มันคนละสายไม่ใช่สายหนอกใหญ่
คนละสายสายสี่ตองหนึ่งอันนี้
หนอกจะสวย
หนอกจะพอ
คือมันจะสดกรอบสวยอะ
งามเหมือนนี้ ถ้าหนอกใหญ่มากก็สายซิงเล่หนอกใหญ่
หนอกใหญ่ต้องสายสติงเล
สายซิงเล่
วินนี่จะสายวินถ้าสายวินจะลำตัวยาวใช่ไหมดา
ใหญ่ซิงเล่ตัวใหญ่
ลำตัวยาวตัวใหญ่สติงเลเนี่ย
พอเสียสายซิงเล่คือ ข้อเท้าจะไม่สวย
อ๋อข้อเสียของสติงเลคือข้อ
ข้อเท้าไม่สวยแต่ว่าไอ เอโอข้อเท้าดี ข้อเท้าจะไปหาแม่